นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพอนะครับ การทำพิธีนะครับของพ่อวันนะครับทำพิธีขอโชค นะครับ อยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ ผม
เอาเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเราหลุนเราเบิ้ลครับว่านะครับวันนี้จะได้เป็นตัวใดกันนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับผมนะครับมันเป็นวันพระเด้อนะครับผมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ พอจำนะครับพอวันนะครับจะมาขอโชค อยู่ที่จอมปลวกพี่นำโชคนะครับหลังจากที่เฮาบ่ได้ขอกันมาหลายงวดเนาะ
ครับ
นะครับแต่งวดนี้แอดมินก็จะได้ตั้งศาลให้นะครับเด้อนะครับจะได้ตั้งศาลให้กับที่จอมปลวกพี่นำโชคนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมสิร่วมสมทบทุนนะครับก็สามารถร่วมนะครับอนุโมทนาได้เด้อนะครับสิตั้งศาลตายายให้กับพี่นำโชคนะครับ ลองมาว่าเป็นยังไงนะครับผมสิมีตัวเลขตัวใดนะครับ มันเป็นคนทำพิธีเด้อซึ่งเป็นพ่อจำ
ครับวันนี้ก็ได้นำอย่างมาเนี่ยนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นนะครับกุมารพี่นำโชคนะครับผม นะครับก็มี
สร้าง
งาสร้างน่องสร้างงวงสร้างกระดูกสร้างเนาะ
แม่น
เขามาทำพิธีในมือนี้นะครับ จอมปลวกพี่กุมารนำโชค
พักหนึ่ง เท่าไหร่
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานเมตังสเมธาพันตาสาธุสาธุเด้อสมัยสัมพุทธ นี่ดีมืองามมือวัน มันพระใหญ่ ข้าจะมาขอโชคขอลาภนำ เจ้าแม่จอมปลวกนี่แหละเด้อสาธุเด้อเอาไว้จะให้เห็นให้เห็นเด้อมัน อืม จุดธูปจิบัน
ครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวพอจำนะครับพอวันก็สิจุดธูปเสี่ยงทายกุมารไอ้ไข่นะครับผมนะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ รอลุ้นไปด้วยกันเด้อนะครับผมนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับว่าสิเป็นตัวใดเด้อนะครับก็ลองมึงครับ หรือถ้าไอ้ไข่จะเป็นตัวใดนะครับ สำหรับวันนี้ครับคือเก่านะครับผมนะครับพี่กุมารนำโชคนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับพี่น้องสองมือเนื้อครับพี่น้องอยู่
พี่น้องครับ องค์พระเฮาเนาะ
องค์องค์พระนะครับ ผมที่เอามาทำพิธีในคืนนี้นะครับ
เป็นเนื้อดินนะครับโบราณนะครับผมนะครับ
ของเก่าโบราณแท้เด้อนะครับ
หน้าที่กันเนี่ยเป็นสอง สองเลขสองก็เป็นไปได้ นะครับเลขสองก็เป็นไปได้นี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยมองดีๆนะครับผม
นะครับให้พี่น้องเบิ้งอยู่มองไอ้นะครับผม อยู่มองไอ้ปิดท้องนะครับ
พี่ต้องเห็นตัวใด
เห็นนะครับเห็นบ่เห็นปิดท้องบ่ เห็นบ่ อันอยู่หน้าเอิงเห็นแล้วครับ
พี่ท่องเห็นเลขใด
สาม
สามบ่
อืมสาม
เอาหัวนี่คือสามสิมาแห้ง
สาม แต่ว่าหาค่อยชัดเป็นไหนได้ทันบ่นะเป็น
นะครับผมพี่น้องก็ลองพิจารณาเด้อนะครับผมนะครับ ทางเขมรประเทศเด้อนะครับผมนะครับเป่าครั้งแรกครั้งสองครั้งสามนะครับแต่เลขตัวเก่ายังยืนอยู่คือเก่า ก็แสดงว่า
สาม
ตัวนั้นนะครับ
สามเก้าอ่ะ
โอ้ไอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นสามเก้าแล้ว
โอ้สบับ
เห็นสามเก้า
ตัวไหน
เห็นสามเก้า สามเก้า
มองได้สามเก้า สี่มึง
ถูกเนาะ
นะครับสี่มึง
สามเก้าเด้อนะครับ นี่ว่าเห็นว่าสาม นี่สาม สามสามอยู่นี่ สาม นี่เก้า นี่เก้า สามเก้าสามเก้าครับสามเก้าเด้อ นะครับเห็นอยู่ในจอมปลวกนะครับ ถ้า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็ คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผม
ครับผมกะสิเนาะพี่อ่า
ครับผมเห็นสามเก้า
ครับผมแต่
ในทูบ
แต่ผมเห็นเห็นอยู่ใน น้ำน้ำองค์พระนี่นะครับ ในองค์พระนี่ผมในในความคิดผมเห็นเด้อครับเด้อในในส่วนโตนะครับในส่วนโตนะครับ
ครับ
เห็น สองห้า หกห้านะครับสองห้าหกห้า ถ้าเกิดว่ามาออกในเลขถูกนะครับถูกเสียงไทายตัวนี้นะครับผมนะครับสามเก้านะครับ
ครับว่าจะ
พี่น้องเข้ากัน สองห้า นะครับผม
อยู่ในองค์พระสองหานปะ
ครับสองห้า หกห้านะครับในองค์พระเห็น สองห้าหกห้า หรือท่านผู้ชมเห็นต่างจะใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็จะมาลุ้นกันว่า ในธูปเสี่ยงทายนะครับผมที่ที่พระท่านใหม่ฮอดเนาะ
ครับผม
นะครับเสียมาตรงกับในจอมปลวกไอ้มาพ่องเห็นสามเก้า
สามเก้า
นะครับในองค์พระ นะครับในองค์พุทธรูปนะครับแอดมินเห็นสองห้านะครับ เห็นสองห้าหกห้านะครับผมว่าเสียมาตรงกันบ่เนาะ
โอ้สามเก้าเมืองเลืองอยู่นะบ่
เฮ้ย
มันน่ะสามเมืองเลืองอยู่
บอกไงเลยติ
สามเลขสามตัวบางไงเลย เห็นมันเลขสามตัวไงเลยเนี่ย
สามห้าสามเก้า
สามห้าสามเก้านี่โอ้นี่เห็นเลยต่างหากโอ้คนจริงลุก โอ้เลขห้าเลขห้าเห็นขึ้นมาแล้วนี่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  สามเก้าห้านี่ไหม
สามห้าสามเก้า
แม่น
คันสามเก้านี่ของอาจารย์ไหน
สามเก้าก็ของอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมสามเก้าอาจารย์ป้อมห้าสาม
ห้าสามเก้าสามห้าของอาจารย์ป้อม
สามห้าเออ
นี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวที่ว่า พี่น้องที่ว่าว่าใดนะครับผม เดี๋ยวผมมาถูกพี่น้อง สี่ให้เบิ่งเด้อนะครับ
มุมกล้องอาจจะบอกคือกันนะครับพี่น้องกับเมืองเอานะครับผม
นะครับผม เบิ่งให้ว่าชัดเจนหมดนะ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นคือเห็นคืออะไรบางพ่องบ่
นะครับนี่นะครับแอดสี่เบิ่งเด้อ
เห็นสามตัวเลยบ่บางพ่อง
เส้นสามตัวเลย
ห้าสามเก้า
สามเก้าห้าเดี๋ยว
สามเก้าห้า
ที่สี่ที่ละตัว อันนี้คือเลขสามนี่ครับนี่อันนี้คือเลขสาม
ครับ
อันนี้คือเลขเก้านี่ครับเลขเก้า นี่เลขห้าอยู่ใต้นี่ครับนี่นี่นี่เลขห้านี่เห็นก็นี่เลขห้า
สามเก้าห้าคือกัน
เห็นสามเก้า
อืมสามเก้าสามห้า
เห็น เห็นปะ
เก้าเป็นหกก็ได้เป็น
อืม นะครับผมตัวนี้เขาก็จุดธูปนะครับขอ อยู่ที่นะครับจอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ มันนี่เป็นวันพระใหญ่เนี่ยเนาะ
ครับ
วันพระใหญ่นะครับผม หลังจากนะครับพี่กุมารนำโชคก็ให้โชคมาครับหลายงวดเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับก็จังใดก็ขอบุญขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ได้ โอนเงินมาเนาะซอยจะเฮ็ด
ครับ ตั้งศาล
ตั้งศาลครับให้ให้กับพี่กุมารนำโชคนะครับ
เนี่ย ตั้งแต่ แต่แต่งวดก่อนที่แอดมินบอกว่าสิตั้งศาล
ครับ
แต่บัดนี้ทางผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าในพรรษาบ่
เขามัน ในมันสาอยู่
บ่บ่ทันอยากให้เฮ็ด
ท่านเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เห็นบ่
นะครับผมก็มีพี่น้องโอนมาอยู่ประมาณแปดร้อย
อืม
นะแปดร้อย
นะครับแต่ว่าเลขอยู่ในจอมปลวกนี่ นะครับให้นะครับพอจำพอวันนะครับเป่าสามเทือ ตัวเลขก็บ่หายนะครับผมตัวเลขก็ยังอยู่คือเก่า พี่น้องเห็นคือแอดมาเนาะนะครับเก้าสามห้า นะครับเก้าสามห้านะครับผม นะครับอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ
เลขของพระเห็นสอง
มันนี้ก็มีแต่ของดีๆเด้อนะครับอยู่ที่ทุกท่านนะครับมาขอโชคอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับผม
เงินห้างเขาเดี๋ยวมานำบ่
ครับฮะ
เงินห้าง
เงินห้างทองปิงพี่กุมารนำโชค นะครับผมไอ้ไข่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับหนังงวงช้างนะครับ
อยู่มุมไหน เออเงินห้าง เงินห้างทองปิง
นะครับเงินรางทองปิงนะครับ มาขอโชคอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ
ปิง
นะครับผม เอาสอดไปใต้นั่นนะแง่เข้าไปได้บ่นะ แง่เข้าไปมุมเออนั่นแหละอันนี้ นะครับ มันนี่เอา เงินห้างทองปิงเอาเอาหนึ่งห้าห้า
เอาแค่นี้นะพี่น้องเนาะ
ขันตีหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็คือเป็นเจ็ดห้า หนึ่งห้าห้า ห้าหนึ่งห้า เจ็ดห้าห้า ห้าเจ็ดห้านะครับผม
นะครับแอดมินขออนุญาต
ห้าห้านะครับผม
สรุปเด้อครับพี่น้องนะครับขออนุญาตสรุปนะครับ
นี่ครับตัวเลขนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้ว่าพ่องเพิ่นสรุปเนาะ
ครับ
ให้พ่องสรุปมั้งครับว่าตัวเลขที่เขาเห็นมาเป็นตัวใด
นะครับผมสำหรับ นะครับทำพิธีขอโชคอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคขึ้นนี่นะครับผม ในการทำพิธีของพ่อวันนะครับพ่อจำนะครับ เมื่อนี้นะครับเห็นอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ นะครับพอวันเราเป่าสามเทือนะครับ ตัวเลขก็บ่หายนะครับบ่ไปใส่นะครับ ก็เห็นสามเก้าห้านะครับผมเขาก็มาจับแยกให้ นะครับได้สามเก้าเก้าห้าสามหกนะครับผมแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับผม เก้ากับหกตัวเดียวกันเขาก็เลยจับให้นะครับเป็นสามหกห้านะครับ แล้วก็นะครับเลขทูบนะครับจุดนะครับได้ หนึ่งห้าห้านะครับผมหนึ่งห้าห้าเขาก็มาจับนะครับได้ห้าห้าหนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็ได้ เจ็ดห้านะครับผมสำหรับครับตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับผมเห็นในองค์พระนะครับ นะครับผมเห็นในองค์พระนะครับสองสอง หกห้า ห้าสามนะครับผมนะครับตัวเลขนะครับทุกท่านนะครับถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับผมในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม
นะครับผมนะครับการนี่ก็คือตัวเลขที่อยู่จอมปลวกเด้อนะครับผมนะครับจอมปลวกพี่นำโชคนะครับผมนะครับก็อย่าใส่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมนะครับ นำไปลงทุนได้เลยเนาะ
ครับผม
นะครับนำไปลงทุนได้เลยนะครับผมนำไปลงทุนได้เลยเด้อนะครับผมนะครับลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับเพราะว่ามักตัวใดครับในในในจุดนี้นะครับในเลขที่เห็น
มักตัวนี้
ฮะ
มักหกห้า
มัก
อืม
มักหกห้ามัก
สามหกห้า
สามหกหา
มักสามหกห้า
พอจำว่ามักสามหกห้า
มัน
ฮะ
มันตรงกันกับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นหกก็ได้
โอ้
เป็น
เก้าก็ได้
เก้าก็ได้
อ่ะนะครับผมนะครับพอวันเรามักเด้อพอจำเราเห็นสามเรามักสามหกห้านะครับสามเก้าเก้าหก เก้าห้าครับเป็นไปได้นะครับผมนะครับสามสามเก้าสามหกนะครับผมขออนุญาตขออภัย
อืมสามเก้าสามหกก็ได้
นะครับผมนะครับนะครับเมื่อนี้ก็
ตัวเลขก็บหลายชุดบหลายหางเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สามเก้าห้า
ใส่พอวันเพิ่นบอกล่าเนาะ
ครับผม
นะครับพอพอวันก็สิได้บอกล่า
ให้พระวันนะครับไปกล่าวละนะครับผม
เขาล่าบอกพี่น้ำโชคนะครับว่าให้เขาให้นี่เด้อในงวดนี้
ที่นำโชคสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ชัดปะ สามปุ่น บ่หายในอยู่ในจอมปลวกก็บ่หายนะครับ สองตัวนี้ก็เห็นสามเก้าห้า โคโมอยู่
นะครับผมนะครับ ตัวเลขก็สรุปแล้วเนาะนะครับผมนะครับเท่ากับแต่พี่น้องเป็นรับชมอีกที่หนึ่งสำหรับท่านใดที่เขามาหลังเนาะ
ครับผม ครับ
ที่ท่านเห็นนะครับผมนะครับ
ครับ นะครับพี่น้องนะครับจดไว้แคปไว้นะครับเด้อนะครับพี่น้องอ่ะนะครับผม นะครับผมเขาจะขึ้นให้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเนาะนะครับสำหรับคืนนี้นะครับอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ ครับเห็นอยู่ที่จอมปลวกนะครับผมสามเก้าห้า นะครับสามเก้าห้าจุดธูปได้ หนึ่งห้าห้านะครับแล้วก็เห็นอยู่ในองค์พระ สองสอง หกห้าห้าสามนะครับผม เห็นว่าพี่น้องชัดเจนไหมครับพี่น้อง หนึ่งห้าห้า สำหรับคืนนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับผมนอนหลับฝันดีนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภนะครับถูกหวยนะครับสามตัวสองตัวบนล่างจัดไปเลยนะครับ กับแนวทางนะครับ ครับอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคร
สัาธุ
บ สา
เอ
ธุสาธุ
อมัน
สาธุ
จากที่จอมปลวกก็ได้ลูกนะ
ประพันธ์ครับบอกกล่าว
ทั้งตัวทั้งหลานเด้อ
เจ้าที่เจ้าทางนะครับ
หลานทั้งส่งให้ลูกหลานเขาคุ้ม คุ้มพันเด้อสาธุสาธุสาธุ
โอเคครับผมไป
อืม
นะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะคร
เรียบร้อยเรียบัร้อย
บไปครับผม
เป็นสุข